อู้เรื่องตุกบ่
ครับ เรื่องตุ๊กสมัยเมื่อ
ตุกสมัยตั้งว่าน้อยเนาะ
ครับ
เป็นละอ่อนนี่เนาะเขาซื้อของก็ถูกนะสตางค์สองสตางค์นี่นะ
ครับ
แม่งเปิดขายกูกูอ่ะสามสตางค์
ครับ
จิ้นส้มนี่ก็กูสามสตางค์
จิ้นส้มเป็นฮอนี่นะ
เออสามกูเป็นสามสตางค์เนี่ย
สามตัง
สามสตางค์
ตังแดงเนี่ยนะ
ตังตังแดงเนี่ยก็หาเนาะ
อ๋อ
อืม แล้วก็กาไฟนี่
ครับ
กาไฟเปิ่นกาไฟชี้หน้าหนาเปิ่นเอาอย่างนี้นะ
ครับ
เปิ่นใหญ่กับน้อยอย่างนี้กับใหญ่เนาะ
ครับ
อย่างนี้นี่เปิ่นมัดแถเหรอเปิ่นมัดขายนั่นก่อนนะนี่เปิ่นมัดมัดมัดสองอันก็สามสตางค์เปิ่นมัดมัดเอี้ย
มาจะอี
มัดอย่างอี
มอเอียกาอุ้ย
หมกอี
เออแล้วใหญ่น้อยไอ้เด้อใหญ่สัก
สามตัง
สามสตางค์
สามตังแดงเนี่ยนะเหรียญตังแดงเนี่ยนะ
ตังแดงนั่นก้ามันก็ใครลืมไปแล้วตังนั่นนะฮะ
อ่า
สามสตางค์
สามสตัง
สตางค์อ่ะ
เออตังแดงเนี่ยเนาะ
ตังแดงนั่นก้า
ครับ
สามสตางค์
อันนี้มัดสามตัง
มัด
สมัยก่อน
สองมัด
สองมัด
กับไฟจะกำมออี้เนาะ
กับไฟ
อืม
กับไฟก็ตะหืมหูเป็นอันนี้ยายจังแม่จังใจว่าชื่อเป็นมัดให้เอี้ย
ครับ
มัดชื่อแล้วก็
แล้วไปซื้อที่ไหนตอนนั้น
กาดนี่หิมนี่แหละวัดตกวัดเนี่ย
กาดตกวัดเนี่ยกะ
เปิ่นแปลงเดียวเป็นตึกเป็นร่างไปแห่น้องก่อนเปิ่นแปลงน้อยๆเนาะ
อ๋อ ครับ
แปลงเป็นรังเป็นรังนี่
ครับ
เปิ่นมันอยู่หันเปิ่นเอามาขายคนหน่อยนะ
ครับ
มาขายสนใจมาซื้อจิ้นชมก็เปิ่นก็ขายตรงบ้านเปิ่นหันหิมหิมขนุนเนาะ
ครับ
นี่ก่อนบ้านเปิ่นที่เข้าองค์การโทรศัพท์นั่นเป็นเป็นศาลา
อ๋อสา
ศาลาคนพักศาลาพักเจ้าเอี่ยวว่านะ
สารภาคเจ้าเปิ้นว่าเอี้ยนะ
อืมเจ้านายตีเปิ่นจุกเชียงใหม่มาเปิ่นมาพักที่ไหนมาเปิ่นมาพักนอนเปิ่นนอนกันเนาะ
ครับ
แล้วเปิ่นเดียวมันเปิ่นเป็นนั่นบ้านเป็นอย่างมันเมื่อก่อนทัดหันเปิ่นขายจิ้นชมนะ
อ๋อมันใครที่ส้มมีตัวเนาะ
สองห่อสามสตางค์
แล้วเปิ้นเปิ้นแปลงคนเดียวเลยกะ
เป็นคนเดียว
บ่ได้ซื้อจากไหนมาเนาะสมัยก่อน
อืมเปิ่นซื้อจีนซื้อมาลาบเอากาไฟนี่ซื้อมาก็จากไหนมู่
ครับ
สมัยก่อนมันสมัยเตอะยายก็ยามได้ชุบเกิบจริงมีเกิบชุบ
สมัยเมื่อเป็นละอ่อนบ่ได้ซุปเกิบ
เป็นละอ่อนไม่มีเกิบ
แล้วยี่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
ก็ ไปอย่างนั้นนะลูก
กะแล้วเวลาไปกาดไปวัดก็ใส่ตีนเปล่าเนี่ย
อื มจินเปล่าเหมือนเป็นละอ่อนแต่ๆนะ
ครับ
แล้วก็ใหญ่มาเห็นน้อยสักชิบฝ่ายนี่ก็จะมีเกิบแบบ
โอ้
เนี่ยหมู่เปิ่นคนรวยๆเปิ่นก็มีชุบนะเปิ่นชื่อไหนมันก็บ่ฮู้
ครับ
เปิ้นเปิ้นรวยอะเนาะเฮาบ่รวยหมอกบ่หนูบ่กินเฮาก็เสื้อผ้าก็บ่ใจมี
ครับ ครับ
นี่ยังไปโรงเรียนนี่ก็มีสองสามผืนนั่นน่ะอันเติบปีกมาเอามาซักตากเอา
อืม ครับ
ต่อต่อตัดเป็นเสื้อเสื้อนักเรียนนะ
ครับ
เขาต่อไฟไฟเมืองนี่เปิ้นจ้างเปิ้นมาตัดอันผ้านี่เหมือนกันเปิ้นว่าแปลงอนุนี่เปิ้นจะเอาไฟตูนไฟเหลืองเหลืองนะมาต่อตัดเป็นนักเรียนเกิดผมได้ชุบ
ครับ อ๋อ
ใหญ่มาแถมน้อยก็ไปหาพักแม่ปูนพู้นนะเปิ้นว่าแม่ปูนแม่โทยนะ
ครับ
ไปหาเกิดผมจะมีชุบ
อื
มันก็มันดังไปก็มันจะได้หูแล้วก็เดี๋ยวก็ขยำนะ
ม ครับ
มันใครชุบเกินมันใครโม่เนาะ
เดี๋ยวนี้มันใครซุปแหมหม้อ
เจ้าเดียวเนี่ยเมื่อไหร่งงอีกตุ้มชุบแหละ
เตียวในบ้านนี่ก็มันซุปเลย
อืมน้ำชุบฝน
มันโม่นกว่ากะ
โม่นฝนตกมาทำให้เขามันจะเจ้าเขาชุบเกินนะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ชุบชุบแล้วมันมีปัญหาหน่อยแล้วมันจังคล้องไอ้มันจะเท่า
ครับ
มันเลยมันใครชุบ
อ๋อ
มันเปิ่นว่าเป็นเบาหวานมันหกทิ้งหมอบอกว่าใส่ธงตีนแฮะ
ครับ
เอายาเขาโทแฮะโทยาแล้วก็เอาเกิดเขาชุบวันค่ำเขาหนุ่งมันเนี่ยเป็นมันห้อนเนาะ
อืม ครับ อุ้ย แล้วสมัยเป็นนักเรียนพ่อแม่เอาตังค์ให้กี่บาท
มันเคยฮื้อ
ฮะ
มันเคยฮื้อสตางค์
เอาไปโรงเรียนนี่นะ
มี
แล้วปิ๊กมากินกินข้าวที่ไหน
ยังมากินข้าวบ้าน
อ๋อ
มามีอย่างแกงไว้มันโรงเรียนอยู่นี่อะน้อยเนาะ
ครับ
ปิ้งมาบ้านก็เที่ยวไป
โรงเรียนตอนนั้นเฮนที่โรงเรียนเนี่ยกะ
โรงเรียนนี่อ่ะ
โรงเรียนบ้านเวงเนี่ยนะ
เออเปิ่นแปลงว่านะเปิ่นกำลังแปลงใหม่แปลงได้หลายปีก็แปลงโลกโคข้าวไว้หันแล้วก็มันอายุได้สิบสี่ว่านั่นกะ
ครับ
ขอออกเฮนก็เปิ่นเอาตั้งสามบาทออกก็ค่าสามไพ่เปิ่นเอามามุงโรงเรียนเนี่ย
<laughs> ครับ
ปีมันยังก็หู้มันก็ไม่ได้หู้เนาะเปิ่นจะสร้างใหม่นะใส่แว่นใส่หยังไว้เหมือนเปิ่นแปลงสัตว์เหมือนน่ะ
ครับ อื
เปิ่นมาสร้างให้นะ
ม ครับ
โอ้ตุกผ้าโคก็ก็นำมามันเปิ้นยังก็มาแถวก็ซักตัก
ครับ
ไว้มันนุ่งมันผูกของเกิน
มีกี่ผืนกี่ชุด
สามผืนตาเนาะ
มีเสื้อ
อืมเจอสามชุดชิ้นสามชุดแล้วนะ
สามชุดเนาะ อ๋อ ใส่สิ้นสิ้นสีหยัง
ชิ้นได้เหรอปัดอีลงไปอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋อ สิ้นปัดกะ
เอาชิ้นนี่บนว่าชิ้นอย่างอีกอ่ะ
อ๋อสิ้นอย่างเอี้ยกะ
อืม
สมัยก่อนบัดใจใส่กระโปรงอย่างเดี๋ยวนี้เนาะ
เปิ่นตีเปิ่นรวยเปิ่นก็ใช้เนาะที่เปิ่นคนไม่มีเงินเปิ่นชื่อไหนของเฮาหู้นี่
แล้วสมัยนั้นอุ้ยไปโรงเรียนก็ใส่สิ้นอย่างเอี้ยกะ
เออชิ้นใจชิ้นไรเปิ่นคือ ย้อมเอาเนี่ย
กา
สีเหลืองๆอ่ะ
สิ้นสีล้วนเนาะอุ้ยเนาะ
สีหยัง
สีเหลืองอ่ะ
สีเหลือง สีเหลืองแหมตั้งฮัก
สีเหลืองนะ
แล้วเสื้อ
เหลืองกับขาว
เสื้อสีขาว
เสื้อขาวสีเหลือง
อืม
อ๋อ ขาวจะเอี้ยเนาะ
สี เออขาวอย่างนี้ละเปิ่นคอ
และ
สิ้นสีเหลืองแล้วอุ้ยย้อมเอาคนเดียวกะเจ้า
โป๊กแห สีเหลือง ก็พ่อแม่ก็พ
เปิ้นย้อมฮื้ออีเนาะ
่อแม่ เปิ่นเปิ่นสั่งมาอย่างนั้นเนาะ
และเส้นก็ยาวถึงข้อตีนให้กะ
อืมมาอีก็ได้มาอย่างเอี้ย
อ๋อ แต่ต้องเป็นสีเหลืองโล้น
อืมสีเหลืองล้น
อ๋อ
แล้วสีอื่นก็มันหึ่งเก่า
โหละ สมัยอุ้ยเป็นสิ้นสีเหลือง
สีเหลืองแล้วก็อันสีนั่นก็เปิ่นเปิ่นให้ย้อมเอานะ
<laughs> ครับ
อ๋อ
เป็นสีอย่าง
ตอคนเดียวก็เจ้าอุ้ย
สีกลมสีเข้มนี่คือไม่คือย้อมย้อมผ้าย้อมเอา
อ๋อ
ที่เปิ่นรวยๆคนที่เปิ่นรวยๆนั่นเปิ่นก็มีนุ่ง
ครับ
มันมีส่วนมากที่รวยๆอย่างนี้นักเนาะ
แล้วสมัยก่อนถ้าคนรวยๆเขาใส่สิ้นหรือใส่กระโปรง
ใส่กระโปรงมีเกิบ
สีหยัง
สีกลม
สีกรม
กลมก็ขาวเนาะ
กระโปรงยังบ่เดียวเนี่ยกะ
อืม
แล้วใส่เกิบเห
ใส่เกิบมีเกิบชุบแล้วอย่างเฮามามี
กะ
เฮามีเฮาก็ไปอันน่ะเปิ่นก็
แล้วอุ้ยไม้ก็ตอนนั้นไปไม่เคยเกิบอ่ะ
ฮู้จักอายฮู้จักหยังก้าเป็นละอ่อนเนาะ
สมัยนั้นนะ
อันสมมุตินี่นะ
ครับ
ก่อนเปิ่นบอกว่าซื้อสมุดเนอะ มีเล่มเดียวปีนผักหนึ่งเขียน
ครับ
ปีนผักหนึ่งเขียนหมดเขียนเล่มอันเดียวนะนะ
ครับ
ปีนไปปีนมาเขียนกูหน้าเนาะสองสองหน้าเนี่ย
เล่มเดียวนี่นะ
เล่มเดียว
ล่ามันเฮสมัยนั้นเฮนวิชาอย่างพ่องครับ
ก็มันก็ เลข
เลข
ทำเลข
ทำเลข
เข้าโรงเรียนก่อนนะ
ครับ
ไหว้พระอย่างแล้วก็ ทำเลขทำเลขแล้วก็ อ่าอ่านเขียนอย่างงูเขียนภาษาไทยบนว่านะเขียน
ครับ
เขียนแล้วก็จักเบิ้งเปิดก็คือท่องท่องกำปากสองหนึ่งสองเนี่ย
<laughs> ท่องสูตรคูณ
สุคูณ
<laughs> แล้วอุ้ยท่องได้ถึงสูตรแม่หยัง
ได้ผ่องได้ผ่องนี่เดี๋ยวลืมไปอะ
แต่สมัยนั้นได้หมด
ได้
แม่สองนี่ได้อยู่ก่ออุ้ย
ได้ไม่สองไม่สี่ไม่ห้าก็ได้อยู่เดี๋ยว
อุ้ยลองท่อง
เอาลอง
นี้นะ
แม่สองพอเหรอ
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่
นี
ได้
่
หมูนี่จะได้ได้ลงกงกลางแล้วก็ เขาเขียนนี่ไปแล้วตีตั้งแปดตั้งเก้ามันสั่งลืมเนิ่มเดียวนั่นน่ะลืมไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้นะ
ลืม
ครับ
เปิ่นเฮาเขียนเฮาอย่างอันนั้นเปิ่นบุ๊บนะ
ครับ
ไม่แช่นี่ ก่อนคนได้ว่ามันดังก็ เคน้องจนเป็นมาเป็นหมื่นในคู่ก่อนน่ะ
น้องอุ้ยนี่ก็โดน เคยโดนเหมือนกัน
โดน โดน เขาว่ามันจ้างแล้วเขามันมันเป็นคนพญาปึกหอ
อืม
เปิ่นสอบได้ที่หนึ่งที่สองที่หนึ่งที่สองก่อนจบจันทีเอาเป็นครูให้แล้ว
เจ้า
ครับ
คนก่อนน่ะ
อุ้ยได้ที่หยัง
หอมได้ที่ยังอ่ะยายปึกหนังสือ
อ๋อ
<laughs>
ปึก
หนังสือนี่ปึกหอ
แล้ว
ปึกหนังสือ
การ
มี
แต่นอ
มีนักเรียน
การเนี่ยอย่างอีอย่างอีจำแหละมันความจำอย่างอีหอ
ครับ
อุ้ยแล้วแล้วคนเฮียนตัวนักก่อ
หอจ้านไหนก็เป็นเช้าสามสิบคนไหนเป็นเป็นจ้านจ้านนะ
อื ม เจ้า
ที่เปิ่นเปิ่นเก่งก็อยู่ตั้งนานเนาะชั้นหนึ่งชั้นสองสลับสลับกันไอ้ที่หนึ่งที่สองน่ะนะ
เจ้า
แล้วครูเปิ่นก็ตึงฮักเนาะ
ครับ
เปิ่นเอาอ่านเอาเขียนเปิ่นตึงหู้หู้แท้เนาะคนก่อนนะเอาจนหู้วันเปิ่นบุ๊บเนาะ
โอ้
บุ๊บอันเขียนไทยนี่เขียนอ่านติ๊กติ๊กเฮาพอให้แล้วเฮามาเขียนเฮาเราเขียนแล้วเฮาไม่ได้
อืม
ที่เขาได้สอบได้ที่หนึ่งที่สองเขาได้เขาเก่งแท้นะได้หมด
อ๋อครับ
โยนเลิกเอาอย่างนั้นอะเลิกกันก็โจ๊กมาขอเป็นครูเหรออีก
จบปสี่ปุ๊บ
พอสี่ปุ๊บมันมาขอเป็นครูแล้ว
แล้วจบปสี่สมัยนั้นมันอายุกี่ปีเหฮะ
จักสิบเจ็ดสิบแปดนี่สิบสี่เนี่ยมันเข้าโรงเรียนอายุได้สิบสองเงินมาเข้าอ่ะ
อ๋อสิบสองนี่ไปเข้า
ไปเข้าโรงเรียนอ่ะ
อ๋อสมัยก่อนบ่ได้เข้าอนุบาลบ่มีอนุบาล
อืมมียังไผใครเข้าก็เข้าไผใครเข้าก็ขาบอ่ะเนาะ
อ๋อเพราะเพราะนั้นมันเป็นครูก็ส่วนมากจะบ่เกินซาวเนาะ
มันเข้า เกินก้าน้อยเดียวก้า
นะ
ไผใครมาก็ได้ไผใครมาก็ได้นี่
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวอู้ยังมาจบหลังจากเมื่อเจ้าเฮนเลขเนาะ
นี่
เฮนเลขละอะหยังต่อ
เขียนไทยก็หา
เขียนไทย
เขียนก็คาดมั่วเขียนก็ก้อนก้อนคาดแต่บนคืออ่านนั่นเป็นยังมู่นั่น
ครับ
แต่เขียนเนาะ
ครับแล้วเขียนไทยเสร็จเหรอ
สอบเอิ้นว่านั่นก็สองหนึ่งสองนั่นก็
อ๋อเมื่อท่องสูตรคูณเรียบร้อยแล้วเหรอ
นี่แล้วก็หมดตอนเนาะพากินข้าว
กินข้าว
กินข้าวแล้วเมื่อเมื่ออย่างอันทำอ่ะมาเขียนที่ปุ่นอ่านให้ฟังแล้วคือเขามาเขียนมาเขียนหันน่ะว่าคาดไทยยังงูนะเมื่อหันโตนะ
อ๋อ <laughs> ครับ
ปุ่นเขาอ่านติ๊กติ๊กอ่านเขียนไว้หันคืออ่านคือจำจำแล้วมามาเดาเขียนปุ่นโลกให้หมด
อ๋อเปิ้นลบให้หมด
คนใด ได้ก็โดนตีอยู่ตลอดออกมานะ
อันแสดงว่ามอนโดนตีขนาด
โดนตีของมันลึกมันมารู้จักหนังสือ
สุดๆในห้องเลยก็
ก็เหมือนมีนักอะหมอหมอใหญ่นะ
<laughs>
แล้วก็กำนั่นก็ออกคือสอบได้แล้วสอบพ้นชั้นสามได้ ก็ใครออกปักกันออกเกิงต่อเกิงอ่ะ
กะ
ออกชั้นสามชั้นสองนี่นะ
ตีออกเพราะว่าโกครูเคนกะ
โกมันถึงไข่ไป
บ่ใครไปเลย
อายุสิบสามสิบสี่แล้วนี่
เป็นสาวน้อยแล้วกันเนาะ
เป็นสาวน้อยแล้ว
อ๋อ
เปิ้น ไข่ออกก็เอาสตางค์มาสามบาทเอง
ดูจ้างออกสามบาท
อืม เปิ้นเปิ้นเอามืออัน
ครับ
มุงนั่นเปิ้นน่ะกะมุงโรงเรียนนี่ล่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วเปิ่นก็ต้องเขียนให้ อุ้ยเนาะสมมติเอาคืออุ้ยเอาคือสามบาทได้เด้อเนาะ
ข้ามสามไผ่
ครับค้าสามไผ
เออมามุงโรงเรียน นี่นะ
<laughs> ถ้าบ่เอาค้าสามไผตั้งสามบาทให้นี่บ่จบบ่ฮื้อออกเลย
ก็เหมือนกันจังอันนั้นเนาะแล้วก็เขาเขาก็ตีเขามีเขาคาเขามือก็แล้วไปกะ
<laughs> ครูสมัยก่อนใจดีเนาะ
สมัยก่อน
แล้วครูมีกี่คนสมัยนั้น
ครูมีสัก สี่ห้าคนนี่เปิ่นเปลี่ยนกันเนี่ย
กะ
เปิ่นจะเห็นเป็นชั้น บุตรเอาคนหนึ่งมาสอน อันนั้นบุตรเอาคนหนึ่งมาสอนเป็น
ครับ
เป็นเจอเป็นเจอฮะ
อย่างครับแม่
ก็นั่นน่ะนั่งเป้อไปเลยมันก็
อ๋อ
นั่งเก้าอี้นั่งยังก็นั่งเนี่ย
เออเอี้ย
เป็นหยังอุ้ย
ม่วนเนาะสมัยก่อนนะ
ครับ
มูตีเปิ้น พระพระเจ้าพระตู้นี่เปิ้นเขาแล้วเขาเรียนทำจันนะ
ครับ
ตู้พระเขาเห็น เห็นอย่างนั้นเนาะจันสามจันสี่เปิ้นนะ
อ๋อแล้วมาสมัยก่อนมีพระตุ๋ย
มีเป็นเป็นห้องอ่ะ
เป็นห้อง
แยกไปเองเหรอ
อืม
แยกไป
แยกแยกไป
พระก็ส่วนพระ
มีชนพระ
คนธรรมดาก็ส่วนธรรมดา
เออชนธรรมดา
อุ้ยแล้วแมลงมีการบ้านก่อ
อ๋อ
มีอ่ะมีการบ้านมีอย่างฉันอย่างอ่ะ
อืม
มีอย่างอ่ะ
<laughs> เฮียนเมื่อวันแล้วก็แล้วละเนาะ
แล้วไป สมมติดินสอนี่ว่านะเขามาขอพ่อแม่บอกครูสั่งซื้อว่า เปิ้นว่ามันเชื่ออีนี่ เอาอ่ะว่าบ่เห็นอ่ะอีเปิ้นคนเก่าว่ามันจะชอบเห็นนะ
สักคนมาเก่าไว้นะ
เก่าว่ามันจะชอบเห็นกะ
อ๋อ
ที่เปิ้นเป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูบาอาจารย์ที่อันเป็นประหลัดประเลิศเปิ้นเห็นทั้งวัดเอาแหละ
ครับ
อ๋อ
เห็นวัด
อู้เป็น ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ล่าให้น้องไปช่วยบ่ค่ะ
อืม ม่วนสมัยเก่าม่วน
ครับ
ก่อนเลิกมาก็มากินข้าวมีหยังก็กินปิกไป ปิกไปก็ เข็นเข็นหยังก็ มีรายการหยังก็ ห้องเพลงห้องเขาเนอะสอบ
ห้องเพลงอย่างสมัยนั้น
สอนห้องเพลง เพลง หยังโหลืมไปละ
จำได้ก่อ
นั่นละลืมเป็นห้องบ่เคยสนเนาะ
เออบ่บ่ใครสนเท่าใดเนาะ
ใครสนเปิ้นอืออันนี้ก็เอาเอาหล่นเนี่ย
หล่น
วีดวีดหล่นไผหล่นไว้ได้ทีหนึ่งอีกคนว่านะ
ละหม่อนไปแข่งหล่นพองกอ
แข่งหล่นนี่ได้เนอะ
ได้เก่งเหลือเปิดเลยเนาะ
ได้ ได้หล่นฮะ
แสดงว่าชอบกีฬาเนาะ
วีดเอาวีดเอาแหละ
กะ
มันตัวใหญ่อยู่
เออเก่งเนาะ
ตัวใหญ่แล้วเปิ้นเนี่ย หล่นนี่ได้
ได้ที่หนึ่งเลยเนาะ
ได้
อ๋อ
เนี่ยก็เลิก เลิกเล่นบนบอกว่าเลิกเล่นเองเนาะ
ครับ
เลิกเล่นแล้วก็เข้าห้องเข้าห้องก็มามาบ้าน บนว่าบอกไปซื้อ
อืม
เนี่ยก็ต้องขนมบนใจมีสตางค์นี่
กา
ตอน เออเข้าเก๊กะ
<laughs>
ข้าวน้ำนมฮะเนาะ
หน่วย หน่วยมาไหว
ครับ
หกฟาดมันจะตายอ่ะ
กา
เจ้าจะเป็นอยู่ไรหน้า ต้องเขามีเขามาไปปลุกมาแจกกันกินแล้วลูก
ครับ
อัน กล้วย กล้วยอัน กล้วยออกคนเดียวออกตรงบ้านนะ
กล้วยตีแข็งๆน่ะกะ
ก็มัน เออปะกล้วยบนว่า
กล้วยกา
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 เจ๊งกล้วยฝรั่งอย่างเดี๋ยวนี้เนาะ
ใจ บนเพิ่งออกตรงบ้านไปเลย แหว่ต้องกล้วยกินกล้วย ยิงกล้วยกัน เก้าโมงมีไหนประกันมาชุมเก้าโมงเก้าโมงเลยม้วนๆนะ
ครับ
ก็ลดมาปลุกลูกกัน
อ๋อ
อยู่แหวตตรงเก้าโมงอะลูกไผ่ตันไผ่ตันนั้นเก้าตันคนมีไหน
ครับ
แหวตเก้าตันลูกกันกินตัน มันมีขนมเขานั่งกินนะคนจะขายกันนะ
ครับ สมัยก่อนก็กินขนมนี่ก็บะหมี่เนาะ
มี มีมันจะมี ข้าวต้ม ต้มมาได้ข้าวต้ม
ข้าวต้มตีใส่กล้วยนะกะ
ใส่กล้วยแหละห่อ
อ๋อ
มันจะมีนะแล้วเขาขนมจ๊อกคนจะมีการงานห่อ
ครับ ครับ
แล้วอัน ใหญ่มาแฮมหน่อย มีแม่อุ้ยบ้าน ปงน้องแม่อุ้ยค้ำนี่นี่เปิ่นเอากล้วยกล้วยต้มนี่เปิ่นฟาดเป็นเวทเป็นเวทเปิ่นใส่ควัก ควักมาอีแล้วเปิ่นเอากำป้าเขาพุกแห เอามาขายโรงเรียนนะ
อ๋อ ครับ
ก็ มี ว่าโคโคขนมเส้นนี่เจ้าเปิ่นว่าโคเนาะ
เจ้า
สมัยก่อนเปิ่นว่า มีว่าหยังเนาะ
ขนมเส้นโคขนมเส้น
ขนมเส้นโค
โค
โคขนมเส้น
เออแล้วใส่น้ำอ้อย
อ๋อ น้ำอ้อยเขาใส่อะเนาะ
น้ำอ้อยเขาฉุนเนาะเปิ่นเอาโคก็เปิ่นมาขายนะ
เกลือ
ละห่อแต่ใดแต่นั่นน่ะ
ชัก
เป็นควักน้อยเนาะ
เป็นควักอะไรเนี่ย จะจะได้ยังพอลืมหรอ
กะ
เป็นสตางค์นี่ก็ฮะ
อืม
ก็เหมือนจะสตางค์ก็เนาะ
ครับ
ยังก็สตางค์ แม่น่ะสตางค์นั่นน่ะ
ตังแดงแน่เนาะ
ตังแดงน่ะ
มีหูตั้งกลางน่ะนะ
อืม แล้วก็อันยัง
อ๋อ
ปากกาอย่างนี้ ยังก็ดินสอน่ะ
ดินสอ
เล่มใหญ่ก็เล่มสตางค์
ครับ
เล่มสตางค์เดียว สมมติก็เล่มสตางค์เดียวเหรอ
สมุดหนาก็
หนาห้อง เหมาะสมมตินะ
แล้วเล่มหนึ่งได้ทุกวิชาเลย
คุกวิชาปีนตรงนี้ ปีนตรงนี้เขียนถึงสองหน้าเลย ชุดเป็นเกิงปีวุ้นน่ะ
แล้วก็เอาอัน ถ้าจะลบก็เอาน้ำลายอีกอะ
ก่อนก่อนจะเมื่อโรงเรียนนะ
<laughs>
เราอ่อนเดี๋ยวนี้ข้านแปรงฟัน
ครับ ครับ
ก่อนนี้
เอาเนี่ยกินข้าวแหกเกินบอก
เอามิน ทานมีนะ
ครับ
ทานมีกับเกลือนะ
เอา
ครับ
มาตำ
ครับ
ใส่ก๊อกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโตไหม
เอาโท
ครับ
เคี้ยวอ่ะ
เจ้า
คนหันสาเคี้ยวเนาะ
อ๋อสมัยก่อนนี่นะ
อืม เจ้า
อืมเอานั่นอ่ะ
เคี่ยวเปิ้นดีเนาะ
เกลือกับมินหม้อเออทานทานนั่นอ่ะทานดังไฟตำไปเอาไปแล้วก็บนปากยังเอามาเห็นเก้าคอยเป็นออกเป็นเก้าคอยนะ
ก่อน เอาข้อสี
เวทตะลุ่มอ่ะมันจ้าใบคอยอ่ะ
อืม
ปะกันเอามาโทนะ
เจ้า
โทเคียวติ๊กติ๊กเมื่อซักผ้าไปก็หาไปซักไม่เล้าบนใจมีน้ำบ่อที่
ครับ
แล้วแต่ก่อนเอาหยังซักผ้าอุ้ย
อี ก่อนไปซ่อห่างห่างว่าซัก
ฮะ
ห่างพักเข้าพักเข้าอ่ะเอาห่างมันมีไหนกับหน่วยซักหน่วยมันๆเนี่ย
หากพักเข้า อืมเอามาเฮ็ดใดอะอุ้ย
เอามาบุกอะเปิ่นเอามือแม่เล้าหามือหนาเปิ่นเอาป้อเอาผ้าคนอันคนอันเนาะผ้าป้อเอาป้อผ้านะเป็นไม้ไม้หมองม้อนะบ่มบ่มบ่มไงแม่เล้าบุ๊บลองบุ๊บหน่อยซัก
อ๋อ
ก่อนมีหากพักเข้าก็บุ๊บหากพักเข้ามันออกอย่างโปกชบูลูก
ครับ
บุ๊บมันไข่เอามาลอยลอยน้ำมันก็วัดตุกไว้ตุกบอดนะสมัยก่อน
แล้วคนอื่นเปิ้นก็มีสบู่ก่อ
เหมือนเหมือนกันหมด
เหมือนกันสมัยก่อน
ใจเหมือนกัน
สมัยก่อนเหมือนกันหมดมี
หากผักเข้า
อ๋อ ฮากผักครับ
หน่วย
หน่วยผักเข้า
อืมหน่วยอันหน่วยชัก
หน่วยบะซัก
เออกับหักพักเข้า
บ่มีแล้วก็สมัยนี้เนาะอุ้ยเนาะ
มือบัดซักแล้วมันจะมีปวกด้วยนะล่ะ
อืมชัก เป็นปลูกยังชบูอ่ะ
ก็
เอ๊ะ มันจะมีแล้ว บ้านเราตอนนี้มีแล้วเนาะ
ถ้าจะมันมีเนาะ
ชักนี่ถ้าจะมี
มันจะออกตรงห้วยเก้ามันใหญ่ๆอ่ะเขาก็ไปเก็บเอา
พักเข้านี่มี
อ๋อ
พักเข้าที่เปิดขายกินเป็นยอดมันน่ะ
เจ้ายอดฟักข้าว
ครับครับ
เออเคิมก็ได้เอากกมาอีเอมาบุ๊บ
นะกะอุ้ย
เป็นน้ำดำ
เจ้า
อ๋อ
จ้างห้วยก็
แต่หน่วยบะซักนี่บ่มีแล้วเนาะอุ้ยเนาะ
หันไหนอ่ะเดี๋ยวเขาฟ้าไม่หมด
หน่วยบะซัก
หน่อยมาชัก
เปิงเปิ้นปือเปิงจื่อว่าบะ
หน่วยบะซัก
มาชักอืม
บะซักนี่เนาะ
มันจะมีบวก
ปลูกมาบุ๊บหน่อยมัน
มันเป็นโปก โปกนักก่อ
โอ้ นั่นยังชบูเนี่ยล่ะ
ออกมาเลย
เอา เอาบุ๊บกับน้ำมันน่ะ
ครับ
อืม
เอาพาเขาตุกเอาบุ๊บไข่จักไป
เอาหน่วยนะกะบูบ่ะอุ้ย
หน่อยนั่นน่ะบุ๊บ
ละ ละกี่แก่น ซักเตอร์หนึ่งใจกี่แก่น
สองสามแกนเนี่ย
อ๋อ
อันอันไหนก็แกนสองแกนนั่นน่ะ
ครับ
พื้นไหนนะ
พื้นไหนนะ
แล้วก็มาป้อป้อกล่องกล่องกล่องแล้วก็มารวมกันบูไม่เป็นหม้อไม่มันอีก้อมเป็นต้องเปลี่ยนไว้กูบ้านเนาะ
อืม
ครับ
หากันมันไม่เล่าหมด
ตัวกินข้าวนึ่ง
กินกับเจ้าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเพราะว่าอัน
เปิ้นต้องบุบ เอาไม้บุบเนาะ
ไม่บุบมันแตก
แตก
ชักเขาเอาจุบน้ำผ้าจุบน้ำเขาก็บุบ
อืม
ห้องบุบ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 มันไข่
ครับ
มาสู่สี
บ่เดียวนะแม่
ขาวเฉลี่ย
สมัยก่อนแฟบยังบ่มีเตื้อเนาะ
เปิ้นมามีกันกะบ่เดียวเข้า
มี มี
อ๋อ
ของกินนี่เหมือนกัน มีปลาทูเค็มเอาลูกจากเชียงใหม่มาเกิดก้า
อ๋อ
ปลาทู
ครับ
ห้าห้าให้มาแห้งปลาแห้ง
ครับ
ปลา ด้านได้กินอันนั้นเนาะ เปิ่นมีกินเปิ่นไก่ก็เลี้ยงเปิ่นก็มาฆ่า
สมัยก่อนเล่นไก่แต่บะค่า
ทำไมอ่ะ มาฆ่า แล้วเปิ่นไว้กินไข่มันไข่
ล่านี่นะ
เปิ่นกินน่ะไข่อย่างนั้นเนาะ
เหมยคำได้กินโอวัลตินน่ะ
มาแก้นะ
ถ้าบ่เมื่อยบ่ได้กินนะเจ้า
เอาอัน หังไข่ยายเฮ้ยเนี่ยนะ
ครับ
เลี้ยงเอามันไข่ไข่เปาะมาอีนะเอาไข่นั้นมาใจ
อ๋อ ครับ
มีเปิ่นปลูกผัก
โอ
ใบพริกอ้ำหยัง
้ เจ้า
ผักแขมหยังเปิ่นเอาต้มเอาเอาไข่เปิ่นใจมีสตางค์นี่
ครับ
เอานั่นเอามาเจียวกินกันไปน้ำพริก น้ำพริกห้า
ครับ
เออชอบกินเปิ่นชอบกินปลา ปลาเมื่อขาดปลาแห้งปลาทูปลาทูเค็มนี่มันมัน
น้ำพริก น้ำพริกห้าแล้วเอาห้าไหนอุ้ยแปลงคนเดียวกะ
เออห้านี่เปิ่นถึงเอามาขายเปิ่นเอา
อ๋อ
อ๋อ
ลูกอัน
แหลกเข้ากับข้าวแข็ง
เจ้าเปิ้นเอามาแลกข้าว
ลำปางเออ แหลกเข้าเข้าเขานี่มีนะ
แหลกข้าว
หยังเปิ่นเอามาแหลกเข้าเอาปลา
อืม
ครับ
ปลามาตัวเพ่ๆอันเตอเอามาเป็นเพ่เอาเข้าเปิ่นแห
อืม
เอาเปิดเจอเป็ดเจอหาบไปเอาเนาะ
อ๋อ
แลกกันกิน
ครับ
หาบเจ้าเมื่อนั้นเปิ่นก็เอาจีนเอาปลา
อืม อืม
แหลกเข้าเราเปิ่นเอาก๊อกมาอีนะ
เจ้า
หาบแหลกเข้าไผ่เอาก็หาบ
ครับ
มันตึกบนได้นักเอาของเปิ่น เอา งูเอาอย่างมาลากเอางูต่างเอา
อืม
ไปเอาโงไปต่างมาเลย
อืม
ใส่ล่อก็
มีเด้อ
สมัยล่อก็บะมีเตอร์
มีเด้อมันไอ้หนุ่มมี
หาบเอากะอุ้ย
ครับ
หาบ
อ๋อ
มันหาบเข้า
เปิ้นเอา
น่าจะเป็นสิบห้าไหล
เอาเกลือเอาห้าเอากะปิมาแลกข้าวอีเนาะ
หาบ อืม
เฮาก็เอาข้าวเฮาแลกเปิ้น
เอาเข้าเข้าเขาเปิด
<laughs>
อ่ะ
ย่างจะบอกกินข้าว
เอากินข้าวก่อนเนาะ
อ่ะเติงคาบข้าวอุ้ย
กินข้าวป่ะอุ้ยกินข้าวแล้วเนาะป่ะใครอยากกินข้าวป่ะ
เติงคาบข้าวอุ้ยเฮากินข้าวก่อน
ไปกินข้าวก่อนวันนี้เมล่าเล่งผมว่ะ
ไป
เออก็นั่นก็เอาก็เอานึกว่าเอาแม่อุ้ยมาช่วยว่านะ
อ่ะ
อะไรฮะแม่อุ้ยขนาดแหละ
อ๋อถ้าบอกนี่ถึงมาละ
ฮะ ก็อันนี้ละก็มันบอกกับแม่
เจ้า
อืม
อืมเอา
คนเฒ่าก็จายกับร่างออกโรงพยาบาล
เอาอุ้ยมาช่วยเนอะก็ว่าเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
อ่ะเอาอุ้ยไปนั่งกินข้าวก่อน
อ่ะ นี่มันลูกอีมาขาแข็งเบื้องนี้นะ
จำให้ก่อนเนาะ
จังให้ก่อนเนาะ
จำให้ก่อนอ๋อ
มันแกน อืม
แกนหัวเข่าก็ว่าแกนไหน
แกน แกนหัวเข่า หมูนั่นเราเป็นยังอ่ะ
เจ้า ไม่เต้านี่มันกูอุ้ยไม่เต้าเนี่ย
อืม มันผ่องมันผ่องมีก็ลองมานะนี่เอาค้างตรงเนี่ยจับอะไรไหนอะไรเอาฮะเนาะ
ตาม มันเสียงป่ามา ป่าเนาะโอ้
อืม
เรื่องจะเนี้ยจะได้อะ
อืม
โอ
เนาะอุ้ยนางตังใด
้อันนี้กับข้าวเมล่าเล่งผมดู
ลาเร่ง
อืม
อ่า
อุ้ยนางตังใด
โอ้โห
ลาเร่งอ่า
ต้องพูดนะเออนั่งตั้งนั้น
คือ
เอาอุ้ยนั่งนี่
เจ้าหมูพอดู
จ้า
อืม
เยอะ
ดู อันนี้ก่อน
น้ำพริก
น้ำพริกหนุ่ม
นม
สูตรเวงป่าเป้า
เซอร์เปาแต่มันค่อยเผ็ด
ครับ
อ่า
อันนี้
เพชรเนอะ
กินได้เนาะ
อันนี้อันนี้ซาคูมันเผ็ดหน่อยอีแน่
อ๋อซา
อุ้ยกินได้หมด
โล
โค
ก่อน
ไอ้หม้อเรากินไปนักก็ตะยี่อันเนาะ
อุ้ยกินอุ้ยกินเผ็ดได้
ครับและนี่เห
กินไปเลยอัน
อ่า
รอ
กะ
อันนั้นจอผักกาดเจ้า
จอผักกาด
ตัวนักนักนะวันเนี้
จ้า
โอ้โห
ย
จอผักกาดอีลานั่งเลย
ครับ
จ้าไปละไปละ
นั่งเลยนั่งเลย
อ่ะอุ้ยมอนกินตัวไอ
อืม อืม
ครับ
เนี่ยนะล้างมือห้องน้ำแม่เดี๋ยวกันก่อยปั๊บปรุงไปทีละน้อยเดี๋ยว
ครับ ครับ โดมีผักหนึ่ง
เออมีพักหนึ่งพัก
ป่านึ่ง
พักดิ
หนึ่งฝาหนึ่ง
กำไย โอ้โห
ลำไย
กัดต้องเลยครับเวลา
กัดจ้องเลย
นึกว่าเอาแม่อุ้ยมาแถมนี่นะ
วันน่ะอาแน่
ครับ
หรอ
ถ้ามาตั้งเพศก็ต้องแวะมาเนอะ
อืมนั่นแน่
ครับ
ก็หันผ่านก็ต้องแวะมาแหละอืม
ครับ
จะได้ เจรจาตาโอยกันก่อน
<laughs> ได้เลยถ้าพับมาไก่มาจะแว่มา
คิดถึงเนี่ยแต่ว่าติ๊กก็อันนั้นจะแปล
อืม
อันนี้นออย่างแม่
จะเป็นนอเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำทุกวันทุกวันแล้วก็เอาของมาต้ม
ครับ
มันจับมาให้แล้ว
ละ
มันเหมือนนอโอก็เจ้า
เมื่อ
บะโอแต่พอครับเปลี่ยนน้ำถ้านอโอเนี่ยก็จะดองกินเปลือกดองน้ำผึ้งอ่างนี่เนาะ
อืมโอ้
ดู
เอามาลองเอาบ่
เอาเอามาดองเอาแล้วเดี๋ยวใส่ถุง
ไม่ใส่ผงมาลองจะบอกบอกชูทื่อ
แล้วก็มันต้องเปลี่ยนน้ำละ
คะ
จะบอกชูทื่อ
ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำทุกวันทุกวันเจ้าและหันสักสองสามวันก็ต้มได้ละ
เปลี่ยนทุกวัน
สี่วัน
กินได้
น้ำมาได้อะก็ไม่เนาะ
เจ้า
สี่คืน
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เจ๊สี่
เอาละ
นั่ง
คืน
ครับได้เวลากินแล้วครับ
กินข้าวก่อน
อืม
เจ้า
เจ้
กินเลย
อ่ะ
ขออนุญาต
กินเลย
า
เจ้าหมูเจ้าจุมากินต้วยผมเนอ
อืม เอา